โอเคผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเองนะครับผม JEDETV นะฮะวันนี้ผมจะมาแกล้งคนในเบสวอลนะครับผมก็ตอนนี้มันมีคนเล่นในเบสวอลเซิร์ฟผมอยู่นะครับผมตอนนี้นี่คือ map อะไรฮะเดี๋ยวเราไปแกล้งกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค map แคนดี้ แหมสองคนแล้วกูจะเกรียนได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค5คนละ5คนละโอเคมีอีกเปล่ามีอีกเปล่าวะไม่มีแล้วใช่ป่ะไม่มีแล้วใช่ป่ะโอเคผมได้กดเลยครับผมปุ๊บโอเคเดี๋ยวผมจะทับ V นะฮะ ทับ V ครับผมปุ๊บแล้วก็โอเคมันโดดไม่ได้เว้ยเดี๋ยวผมก็ game mode 3นะผมแล้วก็ game mode 1นะครับผมโอเคผมว่าผมไปตอนนี้มี5คนใช่ผมจะแบบตีเตียงนะฮะแล้วแบบมันจะได้งงนะฮะปึ๊บปึ๊บดี ตีเตียงไปสีอะไรแตกวะสีแดงแตกเรียบร้อยเฮ้ยสีชมพูสีชมพูโอ้โหแม่งไอเด็กนี่มันโหดเลย ตี แม่งทุบไปดิแม่งทุบไปดิเฮ้ยสีส้มสีส้ม เฮ้ยสีส้ม สีส้มทีมตัวเองเว้ยโอเคสีเกสีเกสีไหนวะสีเกแล้วก็สีเหลืองใช่ไหมเฮ้ยสีเหลืองนายเดี๋ยวเราขอทุบเตียงนายก่อนนะเกียนก่อนเกียนเกียนก่อนนะผมเดี๋ยวผมต้องทุบเตียงนะฮะโอเคแล้วก็เราให้ต่อไปแบบต่อแบบยังไงเราทุบเตียงปุ๊บแล้วก็เราแบบทีมออมมาตรงกลางนะฮะแล้วก็มาสู้นะผมโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมดาบก่อนแล้วกันนะ TP all เฮ้ยได้เปล่าวะไม่ได้วะต้องนี้ดิโอเคเดี๋ยวผมเอ้ยเหลืออีก3คนเองเหรอวะ what the fuck โอเคมันตายไปแล้วใช่ป่ะต้อง S ปุ๊บ2 time ใช่เอาใครมั่งวะอ๋อตัว T S ตัว T ปุ๊บมาเปล่าเฮ้ยเขางงเว้ยทำไมกูอยู่กลางได้ไงวะน่ะโอเคต่อไปคือตัว S ไหนวะชื่ออะไรวะตัว P ตัว P โถตัว S อะไรวะ ปุ๊บปุ๊บโอเค โอเคทับ B ครับผม เกมหมด0เฮ้ยมันสู้กันด้วยเฮ้ยดูมันสู้กันเอ้ยจะงงเฮ้ยมึงอะไรมึงฮะเฮ้ยเฮ้ย อะไรนายฮะ นายออกไปเถอะนะนายเตียงนายแตกแล้วนะปุ๊บ โอ้โหเชี่ยแม่งโคตรเกรียนนะเป็นไง ผมขอกดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปอยู่สีเหลืองแล้วกันนะฮะโอเค2ทีมใช่ไหมเดี๋ยวต้องทับ V ก่อนนะครับผมปุ๊บทับ V นะแล้วก็ game mode 3นะครับแล้วก็ game mode 1นะโอเคเดี๋ยวผมไปบินไปเกียนก่อน สีอะไรดีนะสีแดงเฮ้ยสีแดงเขาไม่ต่อมาเลย ให้มันให้นี้ก่อนโอเคเขาคุมเตียงแล้วนะผมระหว่างนี้สีเขียวคุมแล้วเว้ยผมอยู่สีเหลือง1คนใช่ไหมอึ๊บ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  โอเคล่วงแล้วเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเฮ้ยบล็อกหายว่ะแม่งบั๊กว่ะอะไรวะเนี่ยดูดู อึ๊บอึ๊บปึ๊บ โอ้โหแม่งโคตรเกรียนเลยดูดิโอเคโอเคคนนี้ต่อมาอีกแล้วทำไมบล็อกขาดปั๊บไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ต่อบล็อกเลยนะเว้ยแม่งทำไมแม่งบล็อกหายแล้วชิบหาย โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเกณฑ์สีนี้มั่งดีกว่าสีอะไรนะสีแดงใช่ไหมเฮ้ยแดงเขาต่อมายัง เฮ้ยเขาต่อมากลางเลยนึกว่าปะโถเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาจะมาเปล่าวะโอเคโอเคเขาจะมาหรือเปล่าเฮ้ยไปเขาไปคุมเตียงแล้วเว้ยเฮ้ยระหว่างนี้เขาคุมเตียงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ยอึ๊บ เฮ้ย what the fuck เฮ้ยเฮ้ยงงทำไมบล็อกกูหายได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยปึ๊บ <laughs> 12ทามีโอ้โหล่วงเรียบร้อยผมโอเคเขาล่วงเรียบร้อยเว้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เขาต่อมาเว้ยปึ๊บ <laughs> เย็นแม่งเย็นแบบนี้แม่งถ้าเป็นผมเนี่ยแบบออกเซิร์ฟแล้วแบบแม่งหัวร้อนเลยนะครับผม โอ้โหแม่งเดี๋ยวผมไปทำลายเตียงดีกว่าโอเคปึ๊บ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 ปูมสีเขียวแตกเรียบร้อยครับผม โอเคแตกเรียบร้อยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอเอาสีแดงแตกมั่งปึ๊บโอเคเรียบร้อยสีแดงแตกเดี๋ยวผมขอเอาคนสีเขียวนะฮะหนึ่งคนนะฮะเอาสีอะไรสีเขียวนี่เอาตัวนี้ด้วยกันตัวนี้มันซ่าเว้ยนี่มันมาละเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่สีแดงได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเอางงเฮ้ยข้างกันละโอ้โหข้างกันละ เฮ้ยเฮ้ยสีแดงเฮ้ยสีแดงอยู่ข้างล่าง12ท่ามี เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาไม่ฆ่ากันวะ อาจจะอ่ะเฮ้ย เฮ้ยสีเขียวมาได้ไงวะโอ้โหไม่ชิบหายเฮ้ยมีชุดเกราะให้ด้วย เฮ้ยแม่งทีมกันนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมพวกมึงดีกันวะเฮ้ย เฮ้ยพวกมึงดีกันเหรอเฮ้ยไม่ทำไมไม่เอาชุดเกราะเฮ้ยนายมึงไม่สู้กับเราเอาชุดเกราะนี่ไปเออเอาชุดเกราะนี่ไปนายเอาดาบนี่ไป เอาชุดเกราะนี่ไปด้วยมึงสู้กันเลย สู้กันดิเฮ้ย12ทางไม่สู้เฮ้ยไม่สู้ทำไม ไม่สู้ล่ะ เดี๋ยวผมดึงสีเขียวตัวอื่นแล้วกันนะนี่โอเคสีเขียวมา เฮ้ยงงเฮ้ยเฮ้ยกูมาสีแดงได้ไงเฮ้ยฆ่าผมเฮ้ยทำไมไม่ฆ่ากันวะ เฮ้ย what the fuck ทำไมพวกมึงไม่ฆ่ากันวะโอเคเดี๋ยวผมขอใส่ของแล้วกันนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะได้ฆ่าพวกมันแม่งเลยนะครับผมโอเค ศูนย์นะผมบวกฆ่าตัวนี้ก่อน ทำอะไรอะไร เฮ้ยจะกดจะดีทำไมวะเฮ้ยมึงฆ่า เฮ้ยเฮ้ยฆ่าสู้กันดิ แตกไปซะปะโถ นี่สีเขียวนี่จีจีโอ้ยดี ยังแม่งโคตรเกรียนอ่ะปะโถแม่งแบบแกล้งแบบ แม่งหัวร้อนได้เลยเนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะฮะใครชอบนะก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับผมก็เซิร์ฟนี้นะฮะ mcjesse นะฮะ .net นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะสามารถมาเล่นได้นะฮะมีแบบเซิร์ฟสร้างบ้านแล้วก็เซิร์ฟ เบสวอลนะครับผมก็ผมจะแกล้งนี้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะฮะโอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะจุ๊บบ๊ายบาย